Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราในนามของพรรคกิจประชานะครับ จะลงสมัครองค์การบริหารองค์การนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ นี่คือทีมงานของพรรคกิจประชาทั้งหมดเลยนะครับ เรามารวมตัวกันนะครับ ที่หน้าตึก สิบเก้า นะครับ เพื่อประกาศจุดยืนของพวกเรานะครับ ในนามของพรรคกิจประชานะครับ วันที่ สามสิบ มกรานี้นะครับ เข้าคูหาเลือกโหวตพรรคกิจประชาเบอร์สองเท่านั้นนะครับ ในปีนี้เรามีนโยบายหลักโดยทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ โดย หนึ่ง นโยบายแรกของพวกเรานะครับ มอน่าอยู่ด้วยมือเรานะครับ สอง พิทักษ์สิทธิ์เพื่อชาวมอ สาม ตลาดน้ำคลอง สองร้อย นะครับ สี่ One Stop One Service ห้า กองทุนนักกิจกรรมนะครับ หก เส้นทางสานฝันกูสู่นักสู่เกียรตินิยมนะครับ เจ็ด Sport Bank นะครับ แปด Welcome to ASEAN เก้า องค์การร่วมใจทานน้ำใจสู่ชุมชนนะครับ สิบ หลากหลายศาสนา ประคับประคองความห่วงใยถักทออุ่นไอเพื่อชาวมอ สารงานต่อก่องานใหม่เพื่อชาวประชาเบอร์สองเท่านั้นครับ
อ่าอัสสลามุอะลัยกุมนะครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับอ่าแล้วก็เพื่อนๆกันนะครับอ่าวันนี้นะครับพรรคกิจประชาเรานะครับได้แสดงแสงยานุภาพนะครับให้เห็นว่านี่คือทีมงานนะครับที่จะมาทำงานในปีหน้านี่คือความเข้มแข็งที่เรามีนะครับเราไม่ได้แรงอย่างเดียวนะครับเราตั้งใจที่จะทำไล่สิ่งไล่อย่างและพวกเรามาจากไล่องค์กรนักกิจกรรมผมนะครับหัวหน้าพรรคกิจประชาปีห้าห้าและการที่ปรึกษานายกนะครับปีห้าห้าและการนายกสโมสรวสสปีห้าสี่นะครับก็สนับสนุนพรรคกิจประชาเป็นองค์การบริหารศึกษาปีห้าหกครับ
Adalah sokongan daripada Kippacha dah, Parti Urusan Rakyat dah. Jikalau uh, anda uh, sokong uh, parti kita, kita insya-Allah kita bersama dengan anda.
ก็อย่าลืมนะครับวันที่ สามสิบ นี้นะครับก็ เลือก เบอร์สองนะโหวตเบอร์สอง
ก็ นายสมโชคสนีนินนะครับ เป็นประธานชมรมพุทธศาสตร์ครับ ทีนี้ก็ได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษา ด้านศาสนาพุทธของพรรคกิจประชานะครับ ลงรับสมัครเลือกตั้งองค์การบริหารองค์การนักศึกษานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับให้มาเลือกตั้งกันนะครับวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ นะครับมาเลือกตั้ง นะครับมาโหวตพรรคกิจประชาเบอร์สองนะครับ
ด้วยประสบการณ์การทำงานของพวกเรารวมนักกิจกรรมมากกว่าหกสโมสรและหกชมรมนักศึกษาที่มารวมตัวกันณพรรคกิจประชาเพื่อสร้างงานต่อก่องานใหม่เพื่อชาวมอทุกท่าน
วันที่สามสิบนี้อย่าลืมไปโหวตนะครับเบอร์สองพรรคกิจประชา พรรคกิจประชาเบอร์สอง
พรรคกิจประชากาเบอร์สอง
พรรคกิจประชาเบอร์สองครับ พรรคกิจประชา
เบอร์สอง สารงานต่องานใหม่เพื่อชาวประชาเบอร์สอง
เป็นองค์การบริหารองค์การนักศึกษาปีห้าหกเฮ้
สามสิบ มกราคมเข้าคูหากาเบอร์สอง อย่าลืมพรรคกิจประชาของเรานะครับ Vote two we can help you.